สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมประจำเดือนมีนาคม ปี 2568 ค่ะ ซึ่งสมัยก็จะจัดทำคลิปการพยากรณ์ประจำเดือนให้แต่ละท่านได้รับชมได้รับฟังกันอยู่แล้วนะคะ เพื่อเป็นการเช็คเป็นการวางแผนดวงชะตาค่ะ ข้อดีของการพยากรณ์นั่นก็คือ เป็นการ guideline เป็นการดูแนวโน้ม เป็นการวางแผนอนาคตนะคะ ซึ่งแต่ละท่านสามารถนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้เลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ในเดือนมีนาคมปี 2568 นั้นนะคะ มีดาวถึง 3 ดวงที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดาว 3 ดวงนี้จะส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีเมษ โดยที่ดาวดวงอื่นๆไม่ได้โยกย้าย ไม่ได้ส่งผลแบบนั้นก็ไม่ใช่นะคะ ดาว 3 ดวงที่สมัยพูดถึงนั้นคือดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ แล้วก็ดาวพระเกตค่ะ เรามาเริ่มต้นพิจารณาที่ดาวดวงแรกคือดาวพระพุธก่อนเลยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ดาวพระพุธได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะ อยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาดังนั้นจังหวะที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนี้ คุณต้องระมัดระวังข้อพิพาทคดีความ การมีปัญหา การขัดแย้งกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว เรื่องของ connection เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หรือมีเรื่องให้เคืองใจกันบ้างนะคะ มีการปะทะ มีการพูดจากระแทกนะคะ หรือว่ามีการพูดจาเสียดสีใส่กันอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเรื่องของการพูดการแสดงออกนะคะ ที่ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษรู้สึกว่าทำไมมันรุนแรงหรือว่ามีความอึดอัดใจกับคนรอบข้างรอบตัวในระยะนี้นะ แต่ไม่นานค่ะ ในช่วงกลางเดือนมีนาคม ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนอริดวงนี้เนี่ย ก็จะทำการโคจรออกจากราศีมีน แต่เป็นการโคจรถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาเป็นการวิปริตมานั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษก็อาจจะมีโชคมีลาภ โดยเฉพาะโชคลาภจากสิ่งเก่าๆ โชคลาภจากเพื่อนเก่า โชคลาภจากญาติเก่า หรืออุปสรรคปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้น มันอาจจะแปรเปลี่ยนเป็นโชคเป็นลาภ หรือนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณก็ได้เช่นกันนะคะ พอเข้าสู่เดือนเมษายนค่ะ ในวันที่ 11 เมษายน ดาวพระพุธก็จะทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาการแสดงออกท่าทีกิริยามารยาทของชาวลัคนาราศีเมษต้องดูให้เรียบร้อยต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะไม่เช่นนั้นก็จะมีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่ายเลยทีเดียวค่ะสำหรับดาวพระอาทิตย์นะคะในระยะปักแรกของเดือนมีนาคมเนี่ยยังไม่ได้ทำการโคจรโยกย้ายดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตามีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภนะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเล็กโชคลาภใหญ่มีโอกาสได้ทั้งนั้นเพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นดาวโชคลาภเล็กโคจรมาสถิตอยู่ที่โชคลาภใหญ่การเงินก็โฟลว์ขึ้นมีไฟมีพลังงานในการหาเงินหาทองการคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆก็จะมีมุมที่ดีมีพลังงานที่ดีมีความกระตือรือร้นเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีไอเดียเด่นด้วยนะคะแล้วก็อาจจะได้โชคได้ลาภจากบุตรบริวารคนท้องหรือเด็กในระยะนี้ด้วยเช่นกันค่ะพอเข้าสู่ระยะปักหลังของเดือนมีนาคมดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตามันเป็นเหมือนช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยนะการแสดงออกหรือการแสดงทัศนคติรวมไปถึงการออกสื่อออกกล้องของคุณมันอาจจะยังไม่เหมาะไม่ควรหรือบางทีเราแสดงตัวมากจนเกินไปอาจจะทำให้คนอื่นหมั่นไส้หรือคิดไม่ดีให้ระมัดระวังศัตรูให้ระมัดระวังคนที่ไม่หวังดีแล้วเข้ามาเหมือนกับว่าทำเป็นผู้ดีกับคุณน่ะต้องระมัดระวังกลุ่มคนเหล่านี้เอาไว้ให้มากนะคะ ส่วนในช่วงปลายเดือนค่ะคือช่วงวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ดาวพระเกตดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวของวิญญาณธาตุได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์อยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาสมัยมองว่าในระยะที่ดาวพระเกตโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยนะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความขยันขันแข็งมีความกระตือรือร้นได้ต่อยอดงานได้ทำสิ่งต่างๆมากมายได้ริเริ่มสิ่งใหม่ได้เจอสิ่งที่ไม่เคยเจอได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคคลเรื่องการงานหรือช่องทางการเงินต่างๆก็ถือว่าเป็นจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีเมษในระยะปลายเดือนนะคะส่วนดาวที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีเมษก็คงจะหนีไม่พ้นดาวพระศุกร์นะเพราะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนความรักของคุณได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม ปี 2568 แล้วก็จะสถิตอยู่ในราศีมีนตรงนี้ไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2568 นับเป็นระยะเวลาประมาณ 4 เดือนเต็มที่ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนวินาศนะคะแต่การมาของดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งคือเป็นมหาอุดซึ่งมหาอุดเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สูงส่งค่ะเป็นตำแหน่งที่พูดถึงความอุดมสมบูรณ์เป็นตำแหน่งที่พูดถึงชัยชนะการแข่งขัน มั่งคั่งร่ำรวย แต่เมื่อดาวการเงินมาอยู่ในเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเข้มแข็งแบบนี้เนี่ยสมัยก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีเมษนะมันชะล่าใจไม่ได้ค่ะแม้ว่าคุณจะมีโอกาสได้เงินมากได้เงินจากชัยชนะได้เงินจากการแข่งขันหรือได้เงินจากการวางแผนทำอะไรบางอย่างคุณก็ไม่ควรที่จะประมาทในเรื่องของการใช้เงินนะมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินไปกับสิ่งที่ผิดพลาดหรือเสียเงินไปกับความเสียรู้การไม่รู้หรือเสียเงินเพื่อเป็นประสบการณ์อะไรบางอย่างคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงมีคนมาชักจูงชักนำนำพาให้คุณไปทำในสิ่งที่มันผิดหรือสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรและทำให้คุณเสียประโยชน์ในสิ่งนั้นก็ได้นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้ดีนะคะชาวเมษคะดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวการเงินเมื่อโคจรเป็นมหาอุดแต่เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนวินาศมันก็มีมุมที่เอื้อประโยชน์ต่อคุณอยู่นะงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหางานซ่อมแซมงานช่างงานวางแผนงานเบื้องหลังเนี่ยแหละค่ะจะส่งผลดีต่อชาวเมษทั้งนั้นขอให้คุณหยิบจับทำงานใดแล้วคุณนึกถึงดาวพระศุกร์เอาไว้แล้วก็เอาบริบทของดาวพระศุกร์มาผลักดันในการงานของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้มากเลยทีเดียวนะคะต่อมานะคะดาวอีกดวงหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้คือดาวพระพฤหัสบดีเพราะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ของทุกๆลัคนาราศีเลยก่อนหน้านี้ค่ะโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนกดุมภะแต่เป็นการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนณปัจจุบันนี้ดาวพระพฤหัสมีการโคจรเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวพระพฤหัสมีกำลังวังชาเดินหน้าเป็นปกติอยู่ในเรือนกดุมภะเพราะฉะนั้นจะส่งเสริมดีมากในเรื่องของเงินเงินทองทองผู้หลักผู้ใหญ่ support ให้การสนับสนุนมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักพอคุณมีชื่อเสียงมากขึ้นโอกาสในการสร้างเงินสร้างทองหากำไรหารายได้มันก็จะมากขึ้นตามนะคะเป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีเมษทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศได้ดีมากมีเกณฑ์ที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งและร่ำรวยนั่นเองนะคะต่อมาเรามาพิจารณาดูในแต่ละด้านเลยของชาวลัคนาราศีเมษสมัยขอเริ่มต้นที่ด้านการงานกันก่อนนะดาวพระเสาร์ค่ะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมษณปัจจุบันนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาเพราะฉะนั้นงานมันยังมีความโฟลว์ไปได้แต่มันเหนื่อยกว่าที่จะโฟลว์กว่าที่จะสำเร็จกว่าที่มันจะราบรื่นชาวเมษเนี่ยต้องต่อสู้หรือว่าเจออุปสรรคปัญหาต่างๆนานามากมายนะคะหรือคุณต้องดิ้นรนรวมไปถึงแบกรับภาระอะไรบางอย่างที่มันหนักอึ้งหรือบางทีคุณรู้สึกว่างานมันล้นมือแล้วคุณจัดการคนเดียวไม่ไหวอารมณ์แบบนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะคะยิ่งดาวพระศุกร์โคจรไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศคุณจะมีความรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner อาจจะไม่ได้ support คุณอย่างเต็มที่หรือมีเกณฑ์ต้องผิดใจกันกับคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานเอาไว้หน่อยนะแต่ถามว่ามีความเจริญก้าวหน้าหรือมีข่าวดีเข้ามาไหมก็มีแน่นอนนะคะเพราะว่าดาวพระเสาร์มาอยู่ในเรือนลาภะมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรได้ผลประโยชน์จากงานที่คุณทำเป็นอย่างดีแล้วดาวพระอาทิตย์ก็ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะคะบุตรบริวารเกื้อกูลคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณจะคอยสนับสนุน support คุณจะได้ลูกน้องมือดีมือเก่งมาช่วยเหลือหรือบางทีสิ่งใหม่ๆที่คุณหยิบจับหรือริเริ่มทำเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่คุณต่อยอดจากสิ่งนั้นได้หรือสิ่งที่มันเป็น passion สิ่งที่คุณรักเนี่ยมันสามารถที่จะขยับขยายมาสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะดาวพระพุธที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศชาวเมษท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารอาจจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาหน่อยนะมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกับคนรอบข้างรอบตัวรวมไปถึงคนที่ต้องเกี่ยวข้องกับสัญญาเงื่อนไขข้อผูกมัดต่างๆเนี่ยคุณจะต้องศึกษารายละเอียดให้รอบคอบค่ะอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปถ้าเป็นงานสำคัญสำคัญเอกสารสำคัญสำคัญให้คุณพยายามดำเนินด้วยตัวเองอย่าไหว้วานคนอื่นจะดีกว่านะคะ ในเรื่องการเงินการทองกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีเมษอย่างที่บอกไปว่าดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะเนี่ยได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่เรือนวินาศของดวงชะตาอยู่ที่ราศีมีนแต่ได้ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นมหาอุดนะคะเพราะฉะนั้นการเงินของคุณเนี่ยถ้ามันเกี่ยวข้องกับงานทางไกลทางต่างประเทศงานนั้นเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาที่สองภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาไทยอย่างเช่นงานคุณอาจจะมีภาษาจีนภาษาเกาหลีญี่ปุ่นภาษาอังกฤษมาร่วมด้วยงานนั้นจะมีความสำเร็จดีทำเงินให้กับคุณได้ดีหรืองานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียจะสามารถผลักดันการเงินของชาวลัคนาราศีเมษได้ดีขึ้น นะคะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือการร่วมหุ้นร่วมทุนอันนี้หลีกเลี่ยงก่อนนะชะลอได้ให้ชะลอนะคะยังไม่เหมาะที่จะไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงให้ระมัดระวังการไปข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายสิ่งสีเทาต่างๆนานานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะมีจังหวะที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลาภผลได้ผลประโยชน์ได้กำไรจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงหรือนึกไม่ถึงหรือบางทีมีคนเอาของมาให้ค่ะได้ลาภปากได้ทานอาหารอร่อยมีเกณฑ์ได้ของฝากค่ะมีเกณฑ์ได้ของที่มาจากความเสน่หาอย่างเช่นแฟนคุณซื้อให้หรือบางทีคุณพ่อคุณแม่อยากจะมอบอะไรบางอย่างให้กับคุณก็เป็นไปได้ในระยะเดือนมีนาคมนี้เช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะดาวเจ้าเรือนอริจะมีมุมที่โคจรถอยหลังมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการพูดการเจรจาการสื่อสารวาจาพารวยวาจานำโชคลาภมาสู่ตัวคุณนะคะต้องรู้จักเลือกใช้คำพูดคำจาของตัวเองให้ดีอะไรที่ไม่ควรพูดก็อย่าพูดต้องรู้จักคิดก่อนพูดด้วยนะสำหรับชาวเมษนะคะต่อมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะก็ยังคงพิจารณาที่ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศให้ระมัดระวังการห่างไกลการจากลาจากคนรักคู่รักมีเหตุจำเป็นให้ต้องแยกกันหรือบางทีทะเลาะกันหนักจนถึงขั้นแตกแยกเลิกราห่างไกลกันไปเลยจบทางกันไปเลยก็ได้แต่ในขณะเดียวกันดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดการที่คุณได้จบความสัมพันธ์จากใครบางคนก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆในช่วงนี้เช่นเดียวกันและมันอาจจะนำมาซึ่งความสุขความเบิกบานใจทำให้คุณใจชื้นใจฟูได้ได้เจอกับคนที่ถูกใจโดยมากแล้วมักจะเป็นคนทางไกลคนที่อยู่ต่างบ้านต่างถิ่นต่างเมืองเกิดของคุณหรือเป็นชาวต่างชาติหรือได้รู้จักกันผ่านทางโลกออนไลน์แบบนี้ก็เป็นไปได้เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นถือว่ามีเสน่ห์นะแต่ว่าสำหรับคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดีค่ะบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีการทะเลาะกันในเรื่องของผลประโยชน์บางทีอาจจะมีการพูดจาที่รุนแรงกระแทกใจกันเสียดสีกันแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เพราะดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้นก็ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนมาอยู่ที่ราศีมิถุนด้วยนะคะดาวประจำตัวอ่อนแรงอ่อนกำลังมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆในความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังมีอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ได้ค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีอย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะว่าโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนกระดุมพระและก็มีการโคจรเดินหน้าเต็มกำลังแล้วมีการสลับเรือนกันกับดาวพระศุกร์นะคะตามหลักโหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าเกษตรสลับเรือนดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสบดีโคจรสลับเรือนกันอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะสลับเรือนกันอยู่ในเรือนวินาศมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะสามารถหาเงินหาทองได้จากทางไกลทางต่างประเทศใช้ปัญญาใช้ความรู้ใช้ความสามารถของคุณในการที่จะมาดัดแปลงหาเงินนะคะเอาองค์ความรู้ที่คุณมีเอาความถนัดที่คุณมีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในช่วงนี้เพราะดาวสองดวงนี้ที่สลับเรือนกันเนี่ยถือว่าเป็นดาวคู่ทรัพย์คู่ปัญญานั่นเองนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ